เจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เสียงธรรม จากวัดป่าสหธรรมิการาม อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะพูดถึงเรื่อง ความพอดี ความพอใจ ความสันโดษ ซึ่งมีลักษณะอันเดียวกัน คนเราเป็นทุกข์มากก็เพราะว่าเราไม่พอดีไม่พอใจ ไม่มีความสันโดษ คนที่มีทุกข์ก็เพราะคนเรามีความอยาก ที่เรียกว่าตัณหาคือความทะยานอยาก ไม่เพียงพอ ถ้าเรายินดีพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ มีน้อยใจน้อย มีมากใจมาก เราก็จะอยู่เป็นสุข แต่นี่คนเรามองเห็นคนอื่น ที่มั่งมีกว่าเรา เราก็อยากจะมั่งมีเหมือนเขาหรือมากกว่าเขา จึงทะเยอทะยานทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้ได้มา ซึ่งความสุขอันเป็นสุขจอมปลอม อันเป็นโลกียสุข ฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย ถ้าหากว่าเรายินดีเท่าที่เรามี พอใจเท่าที่เราได้ ความทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้น พระพุทธองค์มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พระพุทธองค์ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มี แล้วทำเป็นผู้ไม่มี มีแต่ความสงบ มีอารมณ์อยู่ในปัจจุบัน ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย พระองค์ก็พบกับความสุข ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ก็จะพยายามยินดีเท่าที่เรามี ไม่ทะเยอทะยานมากเกินไป ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานใจ ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะความอยาก ถ้าบรรเทาความอยากลงได้ ความทุกข์ก็จะบรรเทาลงได้ เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเราจงพยายาม ลดความอยาก ความตัณหาให้น้อยลง และความสุขก็จะเพิ่มพูนทวีคูณขึ้น เราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ขอเจริญพร จากตุลุงเกษม